ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH AUTo Garage วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด2ที่นั่ง 2 เครื่องยนต์ที่โดดเด่นที่สุดของจีน ซึ่งผสมผสานขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำเข้ากับประสิทธิภาพระดับเหนือเสียงได้อย่างลงตัว นี่คือ JH-7A Flying Leopard ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อประจำการในกองทัพอากาศและกองทัพเรือปลดแอกประชาชนจีน เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงมรดกตกทอดจากอดีต แต่ยังคงเป็นกระดูกสันหลังสำคัญในภารกิจโจมตีของจีน โดยเฉพาะในพื้นที่ปฏิบัติการทางทะเล พัฒนาโดยบริษัท ซีอาน แอร์คราฟต์ อินดัสเทรียล คอร์ปอเรชั่น เครื่องบิน ฟลายอิ้งลีโอพาร์ด เข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปี 1990 และได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในรุ่น JH-7A ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพของระบบอิเล็กทรอนิกส์ ความสามารถในการบรรทุกและประสิทธิภาพในการรบเราจะพาคุณไปชมรายละเอียดทั้งหมดทั้งภายนอก สมรรถนะห้องนักบินและมูลค่าในโลกความจริงของเครื่องบินลำนี้ เริ่มจากภายนอก JH-7A Flying Leopard เป็นเครื่องบินที่ดูแข็งแกร่งและดุดันอย่างชัดเจน โดดเด่นด้วยส่วนจมูกที่ยาวเพรียว ภายในติดตั้งเรดาร์มัลติโหมดที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีทั้งภาคพื้นดินและภารกิจต่อต้านเรือรบ ลำตัวถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงในระดับต่ำ ปีกติดตั้งในตำแหน่งสูงแบบปีกกวาดหลัง เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูง และยังให้ความคล่องตัวในระดับต่ำ ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจทิ้งระเบิดเชิงยุทธวิธีโดยเฉพาะ หนึ่งในจุดเด่นที่สังเกตได้ง่ายคือครีบหางแนวตั้งคู่ที่ติดตั้งบนเครื่องยนต์2ตัวด้านท้าย ลาดเอียงออกด้านข้างเล็กน้อยควบคู่กับแผนหางแนวนอนขนาดใหญ่ ทำให้มีการควบคุมแนวยาวที่ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับภารกิจความเร็วสูงและการโจมตีแบบเลียบผิวน้ำ ระบบล้อก็แข็งแรงทนทานโดยเฉพาะล้อหน้าที่เสริมความแข็งแรง และล้อหลังแบบคู่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการลงจอดอย่างรุนแรงบนรันเวย์ชั่วคราวหรือธุรกันดาร ช่องรับอากาศรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใต้รากปีกแสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องยนต์คู่รุ่น WS9 ซึ่งผลิตโดยจีนจากลิขสิทธิ์โรลส์รอยซ์ปี 202 เรื่องอาวุธภายนอกคือจุดเด่นสำคัญของ Flying Leopard รุ่น JH-7A มีจุดติดอาวุธตั้งแต่ 6-11 จุดรองรับอาวุธหลากหลายรูปแบบตั้งแต่ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขีปนาวุธต่อต้านเรืออย่าง YJ-83 ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดธรรมดาและถังเชื้อเพลิงเสริมการออกแบบเน้นบทบาทของเครื่องบินโจมตีมากกว่าการควบคุมอากาศ เครื่องบินลำนี้จึงไม่ได้ออกแบบมาเพื่อดวลกลางอากาศ แต่เน้นการโจมตีเป้าหมายไกลด้วยความแม่นยำ อย่างไรก็ตามก็ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้เพื่อป้องกันตัวได้ ทางด้านสมรรถนะ JH-7A ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ WS-92 เครื่องแต่ละเครื่องให้แรงขับราว 9,000 กิโลกรัมรวมแล้วให้พลังมากพอให้ทำความเร็วสูงสุดประมาณมา 1.75 เร็วพอที่จะบุกโจมตีเป้าหมายและถอนตัวได้ก่อนถูกสกัด ความไกลสูงสุดเมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริมคือประมาณ 3,650 กิโลเมตร และรัศมีปฏิบัติการราว 1,650 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจและน้ำหนักบรรทุก ซึ่งเพียงพอสำหรับการเข้าถึงเป้าหมายลึกภายในดินแดนศัตรู หรือการลาดตระเวนทางทะเลในระยะไกล เพดานบินสูงสุดของเครื่องบินอยู่ที่ประมาณ 16,000 เมตร อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 150 เมตรต่อวินาที แม้จะไม่เทียบเท่าเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ในเรื่องของความล่องหนหรือความคล่องตัวขั้นสูง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อภารกิจทิ้งระเบิดระยะไกลอย่างแม่นยำ และในจุดนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก ในรุ่น JH-7A ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการปรับปรุงด้วยคอมพิวเตอร์ภารกิจดิจิทัล เรดาร์ที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายพร้อมกัน และรองรับการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ด้านการป้องกันตัวเครื่องบินติดตั้งระบบแจ้งเตือนเรดาร์ RWR เครื่องปล่อย chaff และ flare และสามารถติดตั้ง pod ECM เพื่อลวงระบบนำวิถีของข้าศึกให้หลงทางได้ ระบบเรดาร์ยังมีโหมดบินต่ำเลียบภูมิประเทศเพื่อหลบหลีกเรดาร์ข้าศึก เหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจโจมตีเรือ ที่ต้องบินระดับต่ำเลียบผิวน้ำเพื่อไม่ให้ถูกตรวจจับ ภายในห้องนักบิน JH-7A ออกแบบเป็นแบบนั่งเรียงหน้าหลัง นักบินนั่งหน้าสุดและเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธ WSO นั่งด้านหลังการจัดที่นั่งแบบนี้เหมาะกับภารกิจซับซ้อน ห้องนักบินได้รับการปรับปรุงจากมาตรวัดแบบอนาล็อกเป็นจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันดิจิทัล MFD และระบบควบคุมแบบ HOTAS ที่ช่วยลดภาระนักบินในระหว่างปฏิบัติภารกิจที่เข้มข้น ห้องนักบินหลังของ WSO มีระบบควบคุมอาวุธ เรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้สามารถควบคุมการโจมตีและวิเคราะห์ภัยคุกคามได้แม้ระหว่างบิน แม้ห้องนักบินจะไม่ทันสมัยเท่ากับ F-15E หรือ Eurofighter แต่ก็เพียงพอและใช้งานได้ดีในภารกิจแบบจีน โดยเฉพาะเมื่อผ่านการฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญ แม้ความสะดวกสบายจะไม่ใช่เรื่องสำคัญในเครื่องบินรบแบบนี้ แต่เบาะนักบินทั้งสองที่นั่งติดตั้งระบบดีดตัวแบบ Zero Zero ซึ่งสามารถดีดตัวได้แม้อยู่ที่ระดับพื้นดินและความเร็วเป็นศูนย์ ห้องนักบินนั้นมีระบบควบคุมความดัน อุณหภูมิและมองเห็นได้ดีโดยเฉพาะนักบินด้านหน้า พร้อมระบบจ่ายออกซิเจนสำหรับบินระดับสูง และรองรับแว่นมองกลางคืนสำหรับปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืน มาถึงเรื่องราคาของ JH-7A Flying Leopard แม้ราคาที่แท้จริงจะไม่ถูกเปิดเผย แต่คาดว่าอยู่ในช่วง 30-40 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และรุ่นการผลิต ถือว่าราคาถูกเมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตกอย่าง F-15E ที่ราคาสูงกว่า 80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง JH-7A ให้ความคุ้มค่าในแง่ระยะทางความสามารถโจมตีทางทะเลและการใช้งานหลากหลายเหมาะกับนโยบายจัดซื้อของจีนที่เน้นปริมาณและคุณภาพร่วมกัน ในแง่การส่งออก JH-7A ไม่ประสบความสำเร็จนักเนื่องจากจีนยังคงจำกัดการใช้งานไว้ในประเทศ เนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อน และเป็นเครื่องบินเชิงกลยุทธ์ต่างจาก JF-17 ที่เน้นส่งออกเป็นหลักแต่ ฟลายอิ้งลีโอพาร์ด ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะในการซ้อมรบร่วมและการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้ โดยสรุปแล้ว JH-7A Flying Leopard อาจไม่ใช่เครื่องบินล่องหนล้ำสมัย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น เพราะมันได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจโจมตีทางไกลด้วยพลัง ความแม่นยำและความอึดด้วยระยะทางที่ไกลความสามารถบรรทุกอาวุธสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและระบบป้องกันตัวที่แข็งแกร่ง มันยังคงเป็นหนึ่งในกำลังหลักของอากาศยานรบจีน จากเครื่องยนต์ผู้ทรงพลังสู่ห้องนักบินที่มีการแบ่งหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ฟลายอิ้งลีโอพาร์ด คือจุดลงตัวระหว่างมรดกและความทันสมัย หากคุณอยากเข้าใจยุทธศาสตร์โจมตีทางอากาศของจีน เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่บทเสริมในตำรา แต่มันคือกำลังหลักขอบคุณที่รับชมรีวิวละเอียดของเรา หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม RAH AUTo Garage เพื่อรับชมเนื้อหาสุดลึกเกี่ยวกับโลกของเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหารอีกมากมาย